ลูกค้าที่ชอบแนวผจญภัยแล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยว สวัสดีครับผมมาพบกับผมวินไรเดอร์นะครับที่เอเบิลมอเตอร์ปทุมธานีแห่งนี้นะครับวันนี้ผมจะพามาชมรถยนต์ Mitsubishi Xpander Cross นะครับซึ่งได้รับความสนใจจากคุณลูกค้านะครับแล้วก็แคมเปญดีๆในวันนี้นะครับผมว่าการที่เราจะส่งรถคันนี้เราตกแต่งอะไรกันบ้างครับมาดูกันนะครับผมเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับคือจะติดในส่วนของตัว อักษรตัวโลโก้ Xpander Cross นะครับจะเน้นในส่วนของความสปอร์ต นะครับเพิ่มความสวยงามให้กับด้านหน้ารถนะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของด้านล่างเลยนะครับด้านล่างจะมาพร้อมกับสเกิร์ตหน้านะครับครอบตกแต่งไฟตัดหมอกนะครับเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับเป็นในส่วนของ sport rider นะครับผมนะครับในส่วนของด้านหน้าออกแบบสวยเลยทีเดียวนะครับออกแบบทรง sport adventure นิดนึงนะครับเหมาะสำหรับคุณ ลูกค้าที่ชอบแนวผจญภัยแล้วก็พาครอบครัวไปเที่ยวนะครับผมหรือกิจกรรมอื่นๆนะครับซึ่งเป็นรถ7ที่นั่ง ครับแล้วก็มาดูด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างเนี่ยจะเน้นความแตกต่างจาก Xpander ตัว GT คือจะเสริมคิ้วล้อนะครับผมซึ่งตรงนี้จะให้ความ เข้มนะครับเพิ่มความแข็งแกร่งในส่วนให้กับตัว Xpander Cross ตัวนี้นะครับผม อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวกาบประตูนะครับผมด้านประตูด้านข้างทั้ง4บานนะครับผมแล้วก็ตกแต่งเพิ่มเติมคือกันศาสตร์นะครับอันนี้ก็คือจะให้คุณประโยชน์สำหรับคุณลูกค้าเวลา ลดกระจกลงนะครับผมลดกระจกลงหน่อยนึงเพื่อที่ให้อากาศข้างนอกถ่ายเทมันจะทำให้คนอื่นมองไม่เห็นนะครับตัวนี้จะช่วยได้ และที่อีกสำคัญอย่างหนึ่งก็คือราวหลังคานะครับเพื่อที่จะยืดแหลก นะครับถาดหรือถาดสัมภาระเพื่อบรรทุกกระเป๋าเดินทางหรือว่าสัมภาระอย่างอื่นนะครับในกรณีที่เดินทางไกลนะครับสามารถรับน้ำหนักได้ตั้งแต่ 20 กิโลกรัมขึ้นไปนะครับผมนะครับในส่วนของเบ้ามือเปิดประตูนะครับผมอันนี้เสริมให้เลยนะครับผมเป็นเบ้ามือเปิดนะครับเป็นลายเคปล่านะครับสวยงามสปอร์ตเลยทีเดียวแล้วมาดูด้านหลังกันนะครับในด้านหลังท้ายรถนะครับก็จะเน้นในส่วนของตั้งแต่กรอบป้ายเป็นของ Ralliart เราให้เลยนะครับ Ralliart ซึ่งเป็นค่ายแต่งของ Mitsubishi เองนะครับผม ถือว่าเป็นตำนานของ Mitsubishi เลยทีเดียวนะครับมาดูด้านล่างนะครับผมก็คือสเกิร์ตหลังนะครับเป็น sport rider อีกแล้วนะครับมีแผ่นสะท้อนแสงนะครับเป็นเอกลักษณ์นะครับมีพร้อมกับ เป็นท่อคู่เป็นท่อหลอกเพิ่มความสปอร์ตอีกด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็ติดตั้งในส่วนของ กะระยะถอยจอดให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะครับผมเพราะว่านอกจากจะมีกล้องถอยหลังแล้วยังมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดเพื่อที่จะเพิ่มเสียงเตือนให้คุณลูกค้าอีกด้วยนะครับไปดูในส่วนของออปชันรถกันแล้วนะครับเป็นถือว่าครบถ้วนทีเดียวถือว่าเป็นออปชันที่ให้ความสะดวกสบายกับคุณลูกค้านะครับ ในส่วนของช่วงนี้เป็นแคมเปญพิเศษครับดอกเบี้ยตลอดดอกเบี้ย ของเราจัดโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ย 0% นะครับสำหรับลูกค้าคนที่สนใจหรือว่ากำลังมองหารถอยู่ขณะนี้นะครับผมติดต่อผมมาได้นะครับเบอร์ 0927854664 นะครับจำง่ายๆ 0927854664 นะครับติดต่อผมวินไรเดอร์สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้สวัสดีครับผม
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.